สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศการทำโรงทานที่วัดบ้านสำโรงตาเจนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นวันที่เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับที่ประชาชน ที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็หมู่บ้านที่อยู่ข้างเคียงนะครับ ได้ร่วมแรงร่วมใจกันมาจัดโรงทานนะครับ เป็นสังฆทานครั้งใหญ่ประจำปีนะครับผม ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็มีผู้มาร่วมงานที่ล้นหลามมากๆ พร้อมกับมีคนมาจัดทำนะครับ เป็นเจ้าภาพโรงทานมากกว่า 100 โรงทานเลยครับ บรรยากาศนะครับเราก็จัดขึ้นในวันที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับ หลังจากที่มีข่าวว่าจะมีพายุโนรูเข้ามา แต่ก็ถือว่าโชคดีที่วันนี้นะครับไม่มีพายุนะครับ ท้องฟ้าเนี่ยแจ่มแจ้งเปิดสดใสสวยงาม เป็นการร่วมทำบุญอนุโมทนาสาธุให้กับประชาชนที่มาร่วมงานในวันนี้ สำหรับโรงทานนะครับก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งการแจกขนมนมเนยนะครับ แจกผลไม้ทำส้มตำทำบะหมี่ แจกขนมพวกขนมทำมือนะครับ ของหวานอะไรแบบนี้นะครับ พร้อมกับหลายๆอย่างนะครับ บางคนแล้วแต่ว่าใครมีจิตศรัทธาที่จะทำโรงทานแบบไหนก็ได้ตามจิตศรัทธาเลยครับ ที่วัดบ้านสำโรงตาเจนนะครับ ก็เป็นหนึ่งในวัดเก่าแก่นะครับ เป็นแหล่งรวบรวมจิตศรัทธาของบุคคลในชุมชนนะครับ ของประชาชนในชุมชนเนี่ย ชาวบ้านก็ใช้วัดแห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา แล้วก็ผูกพันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษของเรานะครับ และนี่นะครับก็คือบรรยากาศของงานสังฆทานครั้งนี้นะครับ เรียกว่าเป็นมหาสังฆทานเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามีการจัดทำโรงทานนะครับ แล้วก็มีประชาชนหลากหลายที่นะครับ มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนลองเดินดูนะครับว่าคร่าวๆแล้วเนี่ยมีโรงทานอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกขนมต่างๆนะครับ มีการจับจองพื้นที่นะครับสำหรับที่จะทำโรงทาน แล้วก็มีผู้คนนะครับมาเตรียมตัวที่จะเป็นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับครับผม เป็นกิจกรรมที่เรียกรอยยิ้มให้ทั้งสองฝ่ายนะครับ คนให้ก็ดีใจ คนรับก็ดีใจนะครับ ร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกางเต็นท์นะครับ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทางทีมงานผู้บริหารขององค์การ บริหารส่วนตำบลของตำบลสำโรงตาเจนนะครับ ที่มีการช่วยจัดเตรียมพื้นที่นะครับ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านนะครับ ให้กับทุกคนที่อยู่ในชุมชนได้ทำกิจกรรมได้อย่างเป็นไปได้อย่างเรียกว่าสะดวกมากขึ้นนะครับ เนี่ยครับทุกคนก็กำลังโชว์นะครับว่าเนี่ยฉันเอาอันนี้มาบริจาคนะ มาทำโรงทานนะ ถ้าเกิดว่าแวะมาก็มา เรียกว่ามาแลกเปลี่ยนกันได้หรือมารับทานกันไปก็ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีพระภิกษุสงฆ์นะครับ มาจากหลายที่เช่นเดียวกันนะครับ มาร่วมประกอบพิธีกรรมในงานมงคลนี้นะครับ เป็นวันมหาสังฆทานของชาวบ้านในชุมชนครับผม ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีโควิดนะครับ การใส่หน้ากากก็อาจจะเป็นที่พบเห็นได้เป็นเรื่องปกตินะครับ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับว่าเป็นอย่างไรครับไปดูกันครับ
อันนี้เป็นข้าวเหนียวไก่ย่างเหรอครับ พันบะหมี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้นะครับ แล้วก็เป็นเซต น้ำดื่ม แล้วก็เป็น น้ำบรรจุขวดนะครับ
สำหรับซุ้มนี้นะครับก็เป็นซุ้มโรงทานของชาวบ้านเสวนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันจัดทำโรงทานโดยการตำส้มตำนะครับพร้อมกับแจกข้าวเหนียวด้วยครับเป็นซุ้มที่ทำโรงทานทีไรก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับผู้คนที่นี่นะชอบกินส้มตำกันมากเลยครับ โอเคครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศของการให้ทานนะครับก็มีหลายคนมาร่วมที่จะอยากจะได้ของไปนะครับเราก็เริ่มมีการแจกทานกันแล้วครับผมซึ่งก็เป็นไปอย่างมีความสุขนะครับแต่ว่าอาจจะเห็นหน่อยว่าก็มีการฉุกละหุกนิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่อาจจะแออัดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็เต็มใจให้อยู่แล้วครับใครมาก็ยินดีที่จะแจกกันทุกคนครับผม และเนื่องจากว่ามีผู้คนมาร่วมงานเยอะมากนะครับหลายคนก็อาจจะนั่งตรงจุดที่ยังฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่นะครับจึงทำให้ไม่สามารถที่จะเข้าถึงโรงทานได้หมดทุกคนนะครับทางเราจึงได้ตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวเราจะเดินแจกสำหรับคนที่นั่งอยู่ตามร่มไม้ต่างๆนะครับเพื่อเป็นการแบ่งปันโอกาสในการได้รับทานอย่างทั่วถึงกันครับผมโดยครั้งนี้นะครับก็ได้รับ การแจกโรงทานโดยคุณแม่นะครับที่จะเดินทางไปแจกขนมนะครับที่เตรียมมาพร้อมกับกระจายให้กับเพื่อนๆที่มาร่วมทำทานด้วยกันนะครับได้เดินแจกกันเป็นแถวๆไปนะครับผม สำหรับการทำโรงทานครั้งนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นกิจกรรมที่เรียกเสียง หัวเราะนะครับเรียกรอยยิ้มให้กับทุกๆคนที่มาร่วมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของคนทำทานเองหรือฝั่งของคนที่มาร่วมงานครับอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันทั่วหน้าครับ ที่ชุมชนของเรานะครับจะมีการจัดทำมหาสังฆทานกันทุกปีนะครับก็จะมีการแวะเวียนไปเรื่อยๆว่าจะจัดที่ไหนบ้างในแต่ละเดือนนะครับซึ่งทางบ้านสำโรงตาเจนเนี่ยถ้าตามสถิติที่จัดทำมานะครับก็จะเป็นวัดสุดท้ายที่จะมีการจัดทำมหาสังฆทานของชุมชนเนื่องจากว่าเป็นวัดใหญ่นะครับซึ่งการจัดวันมหาสังฆทานเนี่ยนะครับก็จะจัดกันในวันหลังวันศาสตร์นะครับเป็นวันศาสตร์เขมรนะครับวันศาสตร์ของคนไทยที่มีเชื้อสายเขมรนั่นเองนะครับหรือ ในภาษานะครับก็เรียกว่าภาษาเขมรเรียกว่าประเพณีแซนโดนตาครับผม เราก็จะเห็นนะครับว่ามีผู้คนมาร่วมรอรับขนมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการทำทานนะครับทำโรงทานเราไม่จำเป็นที่จะต้องเตรียมของที่หรูหราราคาแพงนะครับ สิ่งที่เราให้ก็คือให้ด้วยความเต็มใจนะครับ เรายินดีที่จะทำทานเพื่อที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ของหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนานะครับ ที่พระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเคยกล่าวไว้ว่า การที่เราได้มากเพียงพอแล้วเนี่ยเราก็เรียนรู้ที่จะแบ่งปันเผื่อแผ่แก่คนอื่นนะครับ เป็นการละซึ่งกิเลสละอัตตานะครับ ละซึ่งความโลภนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการช่วยเหลือผู้อื่นนั้น เราจำเป็นที่จะต้องประเมินตนของเราด้วยนะครับ ว่าเราสามารถที่จะช่วยเหลือได้มากน้อยเพียงใดนะครับ การทำบุญที่ตัวเองเดือดร้อนก็อาจจะไม่ได้บุญอย่างเท่าที่ควรนะครับ ก็เป็นการฝึกจิตฝึกใจทั้งการเรียนรู้ที่จะลดนะครับกิเลสของตัวเองพร้อมทั้งประเมิน ศักยภาพของตัวเองไปในตัวด้วยนะครับ จึงไม่แปลกใจนะครับที่วันมหาสังฆทานเนี่ยจึงเป็นวันที่มีผู้คนมาร่วมงานเยอะแยะมากมายนะครับ ในแต่ละปีเราจะเห็นว่ามีโรงทานเกิดขึ้นเยอะมากนะครับ อย่างปีนี้เนี่ยก็มีเป็นร้อยโรงทานเลยครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับ เป็นกิจกรรมที่ได้ทั้งทำบุญแล้วก็เป็นการร่วมเรียกว่าเป็นการสร้างสานสัมพันธ์ที่ดีให้กับประชาชนในชุมชนด้วยครับ อย่างซุ้มนี้ก็มีการแจกน้ำด้วยนะครับ